Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ตอนที่ สิบแปด เพราะเราเป็นโค้ชของใครบางคนเสมอ หลายคนคงเคยเห็นคลิปการแสดงยิมนาสติกของแคทเธอรีนโอฮาชิมาบ้าง ใครไม่เคยลอง search YouTube ดู เธอเป็นนักยิมนาสติกหญิงได้รับการพูดถึงเยอะที่สุดในปี สองพันสิบเก้า การแสดงของเธอทรงพลังแววตาเปี่ยมไปด้วยความสุข จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่คลิป YouTube ของเธอมีคนดูเกิน หนึ่งร้อย ล้านคนแล้ว การพูดใน TED Talk ของโค้ชของเธอ ชื่อ Valerie Condorfield ผู้เป็นหัวหน้าโค้ชของทีมยิมนาสติกหญิงของ ยู ซี แอล เอ มา ยี่สิบเก้า ปี และเพิ่งวางมือมาได้ไม่นาน ทีมยิมนาสติกหญิงของ ยู ซี แอล เอ นั้นถือเป็นทีมระดับต้นๆของประเทศ ดังนั้นแนวการบริหารทีมของเธอจึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เธอตั้งคำถามกับคนดูว่า คุณคิดว่าชัยชนะเทียบเท่ากับความสำเร็จหรือไม่ เก็บคำตอบของคุณไว้ในใจต่อ แล้วเธอก็เล่าต่อถึงแคทเธอรีนโอฮาชิ วันที่แคทเธอรีนเข้ามาในทีม ยู ซี แอล เอ ปีแรก ในฐานะนักเรียนทุนกีฬาของมหาวิทยาลัย และต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของเธอ ตอนนั้นแคทเธอรีนมาด้วยความบอบช้ำ สองปีก่อน เธอได้รับบาดเจ็บหนักจากการแข่งขัน ซึ่งทำให้ต้องหยุดแข่งไปเป็นปี แต่เธอไม่ได้บอบช้ำทางร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ยังบอบช้ำทางจิตใจและจิตวิญญาณจากการที่เติบโตขึ้นมาในเส้นทางของนักกีฬา ที่เต็มไปด้วยความเข้มงวดและมุ่งหาแต่ชัยชนะ การบาดเจ็บของเธอทำให้ผู้คนพากันพูดว่า เธอเหมือนนกปีกหักและจะบินไม่ได้อีกต่อไป สิ่งเหล่านี้บั่นทอนกำลังใจของเธออย่างสาหัส ในวันประชุมทีมครั้งแรก ซึ่งทุกคนในทีมอยู่ที่นั่น แคทเธอรีนพูดขึ้นกลางห้องว่า ฉันไม่อยากจะยอดเยี่ยมอีกต่อไปแล้ว I just don't want to be great again สิ่งที่โค้ชแวลรี่คิดอยู่ในใจตอนนั้น แต่ไม่ได้พูดออกไป คือ แล้วฉันจะให้เธออยู่ในทีมของมหาวิทยาลัย เพื่อรับทุนต่อไปอีกทำไม เธอให้เรื่องนี้ตกผลึกในหัวสักระยะหนึ่งแล้วเธอก็ได้ข้อสรุปว่า จริงๆแล้วแคทเธอรีนไม่ได้เกลียดยิมนาสติก แต่เธอไม่ต้องการสู้เพื่อชัยชนะอีกแล้ว เพราะการต่อสู้เพื่อชัยชนะโดยไม่สนใจว่าต้องแลกกับอะไรบ้าง มันทำลายชีวิตเธอสิ่งที่โค้ชแวรี่ทำคือพยายามซ่อมเธอ ไม่ใช่ในฐานะนักกีฬาของทีม แต่ในฐานะมนุษย์อีกคนหนึ่ง โค้ชแวรี่บอกว่าในฐานะโค้ช เธอต้องการสร้างคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่คนที่ชนะอย่างเดียว เธอใช้วิธีพูดเรื่องยิมนาสติกกับแคทเธอรีนเฉพาะในตอนซ้อมเท่านั้น นอกจากนั้น เธอจะคุยกับแคทเธอรีนทุกเรื่อง เรื่องเรียน เรื่องความรัก เรื่องงานอดิเรก อะไรก็ได้นอกเหนือจากเรื่องยิมนาสติก แคทเธอรีนโอฮาชิค่อยๆกลับมารักการเล่นยิมนาสติกอีกครั้ง และพาทีม ยู ซี แอล เอ คว้าแชมป์ เอ็น ซี เอ เอ ในปี สองพันสิบแปด อย่างงดงาม แต่เรื่องของโค้ชแวรี่ยังไม่จบแค่นั้น หนึ่งในคดีความการฟ้องร้องเรื่องการคุกคามทางเพศที่เป็นข่าวไปทั่วโลก และมีคนพูดถึงมากที่สุดในปีที่ผ่านมา หนีไม่พ้นคดีของแรรี่ นาเซอร์ แพทย์ประจำทีมยิมนาสติกหญิงของสหรัฐ เป็นหนึ่งในคดีที่ช็อกโลกมาก เพราะมีผู้เสียหายเยอะ และมีการกระทำความผิดมายาวเหยียด เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคดีที่ High Profile เป็นอย่างยิ่ง การฟ้องร้องนี้เกิดขึ้นได้เพราะเหตุการณ์ในห้องทำงานของโค้ชแวรี่นั่นเอง หากพูดถึงนักกีฬายิมนาสติกหญิง คนที่ติดตามวงการนี้จะรู้ว่าชื่อของไคล่ารอสเป็นชื่อแรกๆที่คนพูดถึง ไคล่าเป็นนักยิมนาสติกหญิงทีมชาติสหรัฐ เจ้าของเหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกที่ลอนดอนปี สองพันสิบสอง และเธอยังเป็นนักกีฬาคนเดียวที่ได้ สาม แชมป์ หรือที่เราเรียกว่าไตรเฟกา อันได้แก่แชมป์ระดับประเทศ แชมป์ระดับโลก และแชมป์โอลิมปิก โค้ชแวรี่บอกว่าปกติแล้วไคล่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่มีอยู่วันหนึ่ง ไคล่าเดินเข้ามาในห้องทำงาน แล้วเริ่มคุยเรื่องต่างๆมากมาย เรื่องราวที่ปกติไคล่าจะไม่คุยกับเธอ มันดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่แวรี่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ปกติ สิ่งที่โค้ชแวรี่ทำคือเงียบ และรับฟังทุกอย่างอย่างตั้งใจ โดยไม่เร่งไม่พูดอะไรมาก ปล่อยให้ไคล่าเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ โค้ชแวรี่เชื่อว่าถ้าเธอนั่งฟังได้นานพอ ไคล่าจะพูดในสิ่งที่เธอไม่สบายใจออกมา และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไคล่ารอสเล่าเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากแรรี่ แนสเซอร์ ที่ห้องทำงานของโค้ช นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการลากคอเอาแนสเซอร์มาลงโทษ หลังจากที่ไคล่ารอสเปิดปากเล่าอย่างขมขื่น ก็มีเด็กอื่นๆอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ คนออกมาเล่าเรื่องที่โดนแนสเซอร์ล่วงละเมิดทางเพศเช่นกัน ในที่สุดเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกจำคุก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี วันหนึ่ง หลังจากเรื่องราวผ่านไปและทีม ยู ซี แอล เอ ชนะรายการระดับชาติ ไคล่ารอสเดินมาหาโค้ชแวรี่แล้วบอกว่า โค้ชคะ ตอนที่ฉันเดินไปแข่งขันชิงชนะเลิศ ฉันรู้สึกแข็งแกร่งราวกับไม่มีใครทำอะไรฉันได้ เป็นเพียงเพราะเรื่องของฉันมีคนรับฟัง เมื่อพูดจบ แวรี่ได้รับเสียงปรบมือกึกก้องและได้รับ standing ovation ซึ่งคือการที่ผู้ฟังลุกขึ้นปรบมือ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในเวที เท็ด ผมเองยังแปลกปรบมือหน้าจอด้วย การที่คนปรบมือให้ไม่ใช่เพราะเธอเป็นโค้ชที่เก่งมากๆ แต่เธอเป็นมนุษย์ที่เก่งต่างหาก สิ่งที่โค้ชแวรี่สอนพวกเราคือชัยชนะไม่ใช่ความสำเร็จเสมอไป และความสำเร็จอาจจะไม่ต้องชนะก็ได้ การได้รางวัล การได้เกรด เอ ไม่ได้หมายความว่าเราสำเร็จเสมอไป ถ้าเราละเลยจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ เวลรี่บอกว่าเราต่างเป็นโค้ชของใครบางคน คุณก็เช่นกัน ลองสำรวจตัวเองดีๆ ถ้าเราเป็นพ่อแม่ สิ่งที่เราควรถามลูกตอนกลับมาบ้าน ไม่ใช่คำถามว่าลูกได้เกรดอะไร วันนี้ชนะหรือเปล่า หรือสอบได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ควรถามว่าวันนี้ลูกได้เรียนรู้อะไรบ้าง วันนี้ลูกได้ช่วยเหลืออะไรเพื่อนบ้าง หรือ ลูกหาวิธีการเรียนให้สนุกได้หรือยัง และหัวใจสำคัญคือการฟังคำตอบอย่างตั้งใจครับ เงียบและรอฟังคำตอบ พยายามหักห้ามใจไม่ให้พูด หรือตัดสินอะไรออกไปจนกว่าจะได้ยินเรื่องทั้งหมดด้วยจิตใจที่เป็นกลาง และตอนที่เราเงียบนี่แหละ นอกจากเราจะได้ยินเรื่องที่อีกฝ่ายพูดแล้ว บางครั้งเราจะค้นพบความกลัวในใจของเราเองด้วย และเมื่อนั้นเราจะกลายเป็นโค้ชที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้น แต่เป็นเพราะเราเป็นมนุษย์มากขึ้นนั่นเอง
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ